งานคู่อีกงานหนึ่งของ AB เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ที่ไทยวัสดุมีนบุรี เป็นมื้อแรกที่ใจเกินร้อยออนทัวร์ทางกรุงเทพและปริมณฑลยาวๆจนไปถึงวันที่ 16 มิถุนายนพี่น้อง ก่อนสิแสดงเพิ่นก็เดินทางไปนำกัน มีภาพบรรยากาศตุมุติมิไลฟ์สด ให้แฟนๆได้ลุ้น มีคำบางคำที่เป็นปริศนา หรือว่า ให้แฟนได้ลุ้นกันว่าโรเล็กมาแล้วบ่หรือจั่งใด ในคลิปก่อนๆที่ลงไปให้ได้เบิ่งพี่น้อง ที่จริงก็อยากลงคลิปของแอนบอยหลายๆดอกพี่น้อง แต่ย้านผิดเงื่อนไขของเฟซบุ๊ก ตัดแต่ช่วงสั้นๆที่เป็นไฮไลท์ให้แฟนๆได้เบิ่งกัน มื้อนี้แยกกันเฮ็ดงาน สำหรับแอนบอย บอยศิริชัย แสดงอยู่ที่จังหวัดชลบุรี ตลาดลุงชัย แอนอรดีอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด กับอรดีแบนด์ ไปให้กำลังใจกันได้พี่น้อง งานคู่อีกงานหนึ่งกะสิกลางๆเดือนประมาณวันที่ 17 และงานปิดฤดูกาลของหมอลำใจเกินร้อยวันที่ 26 พี่น้อง